มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคุณครูต่างชาติกับนักเรียนตาบอดนี่ไม่ใช่นิทานพื้นบ้านนะคะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นค่ะมีรายงานจากนักข่าวพลเมืองคุณอรดลแก้วประเสริฐพาเราเช้านี้ไปรู้จักคุณครู Will Joy Ramos Edo นะคะเป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะคุณครูอยู่ที่เพชรบุรีนะคะแต่ว่ามีความตั้งใจที่จะสอนภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อสารกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนตาบอดคุณครูนี่ผลิตสื่อการสอนที่น่าสนใจมากๆค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะเป็นความพิเศษของรายงานชิ้นนี้ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นภาพค่ะรายงานชิ้นนี้เป็นการลงเสียงบรรยายโดยนักข่าวพลเมืองนะคะคุณกรรณิการ์ วงษ์เพ็ญค่ะ เธอเป็นคนตาบอดนะคะคุณผู้ชมและชิ้นงานชิ้นนี้ตัดต่อระหว่างช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า รอบสามรอบนี้ค่ะวิธีการทำงานก็คือลงเสียงที่บ้านส่งไฟล์กลับไปกลับมาระหว่างคนตัดต่อกว่าจะได้งานชิ้นนี้ให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ง่ายนะคะลองติดตามผลงานของเธอหน่อยค่ะ
มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี คุณครู Will Joy Ramos Edo ชาวฟิลิปปินส์ สอนภาษาอังกฤษที่นี่มานานกว่า สิบ ปีแล้ว
B U T bug.
แรกทีเดียว คุณครูตามเพื่อนมาเที่ยวที่เมืองไทย แล้วเพื่อนก็ชวนให้มาสอน พอมาอยู่แล้วก็เลยอยู่ยาวจนถึงปัจจุบัน
Actually, I just want to come here for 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 visit Thailand. <laughs> And then I came here and then I enjoyed it. But actually, since I was when when I was child, I want to teach a blind school, something like that, like special education. Uh, I think I love the student. I teach with my heart, with my willingness to teach them. Because if they can read in English, I'm I'm really happy.
ตอนแรก
Students here,
ครูจอยยังไม่รู้จักสอนเบรล
that's the way. Cat.
แต่เธอก็ได้มาเรียนรู้ที่นี่จนได้รับรางวัลชนะเลิศ
One cell.
จากเวที
Second, the first year I came here,
การประกวด อ่านเขียนอักษรเบรล
I cannot read also, but I learned by myself, learn with the students, even Thai language, I learn from them. <laughs> It's a vice versa, you know. <laughs> If I speak Thai not correct นะ I said, teacher พูดใหม่พูดใหม่นะ เอาใหม่พูดใหม่ ไม่ใช่เอาต้องแบบนี้ เอาออกเสียงแบบนี้
นอกจากครูจอยจะจัดห้องอย่างน่ารัก
ถ้าทำเพลงนี้แหละ
น่าเข้ามาศึกษาภาษาอังกฤษแล้ว
เด็กชอบเล่นบิงโกชอบ
ในห้องยังเต็มไปด้วยสื่อการเรียนการสอนมากมาย
แดงจุด A จุดหนึ่งสองสามสี่
ที่ทั้งทำขึ้นใหม่และปรับใช้จากสื่อการสอนสำหรับเด็กสายตาปกติ
อ่าหนึ่ง ยังไงอ่ะยังไงอะไร
นอกเวลาเรียน ครูจอยยังเปลี่ยนจากสถานะครูมาเป็นเพื่อน ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ กับเด็กๆ นับว่าเป็นโชคดีของเด็กๆ เพราะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เปรียบเสมือนกับการเปิดประตูสู่โลกกว้าง การเรียนรู้และโอกาสใหม่ๆ อรดลแก้วประเสริฐ กรรณิกาวงษ์เพ็ญ นักข่าวพลเมือง รายงานจากจังหวัดเพชรบุรี
เพราะเราทุกคนและคุณผู้ชมทางบ้านก็เป็นนักข่าวพลเมืองได้นะคะ และในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ที่หลายคนอาจจะอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผู้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ คุณวริษาคุณธีรเดชคะชวนท่องโลก C-Size กันหน่อยนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลใน C-Size ก็ได้ค่ะ
เออหรือจะปักหมุดเองก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่าขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ